สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำภีมวสุกันนะคะ เริ่มกันเลย ภีมวสุของเราจะเป็นแบบนี้ อุ้ยอ่อนเกินไป แป๊บนึงนะคะ ขอเช็คก่อน โอเค ไปเริ่มกันเลยค่ะ โอ้ใครอยากให้เราทำอะไรก็เม้นมานะคะ ตอนนี้เราก็ไม่สบายนะคะ เราก็จะพูดกับทุกคนไม่ได้เยอะหน่อย ไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะเลย เพราะว่าเราไม่สบาย นี่เราจะมาลองคลิป แต่ไม่ใช่โรบอกนะ เราขี้เกียจเล่นโรบอกแล้วไปค่ะ ไปค่ะ อุ๊ย แบตเตอรี่เหลือ 20% เดี๋ยวค่อยชาร์จค่ะ มองไม่เห็นเลยค่ะ นี่ค่ะแต่ไม่เอ่ยไหนโอเคได้ แค่นี้พอ มองไม่เห็น โอ้ใส่ผิดค่ะ ใส่ผิด <coughs> อันนี้เราก็มาเริ่มเล่น iPad อะไรวะ จำชื่อไม่ได้ค่ะ เขาไม่ยิ้มเราก็จะทำให้เขายิ้มนะคะ นี่ ทุกคนว่าเป็นไง สวยไหม เออ ลืม ตรงนี้ เราก็ต้องเก็บรายละเอียดเยอะๆเลยค่ะ เข็มขัด ใครว่ามันสวยก็บอก ก็เม้นมานะคะ ถ้าใครชอบบอกว่าไม่เห็นสวยเลย ไม่ทำให้หรอก เออ โทษค่ะ โทษค่ะ A B C D N J B T T U R S T One, two, three, four. S O S S T T T S T U R S S โอ้ เขียนผิดค่ะ เขียนผิด ต่อไปเราก็จะมาแรเงากันเลยค่ะ สีน่าจะจางไป สีดำสิ เออ เงามันต้องสีดำ ทุกคนใครอยากให้เราทำใครอีกในวงบัสหรืออันใครก็ตามก็บอกนะคะ ถ้าเราไม่รู้จักเราก็จะไป search ใน Google อ่ะ เราเอารูปใน Google นี่แหละ โอ้โห ห้าขออีกที ห้าขออีกที <coughs> นี่ แล้วก็ตกแต่ง ถ้าทุกคนไม่อยากดูก็เลื่อนผ่านได้นะคะ เพราะว่าเราจะไอแบบนี้เลย แต่ทุกคนดูอะดีอยู่แล้ว ไม่มีคนดู เสร็จแล้วค่ะ เอ๊ะ ลืมข้างหลัง ถูกปะเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ ทุกคนว่าเป็นใคร ทุกคนว่าเป็นใครนะ ภีมวสุนั่นแหละ เดี๋ยวนี่ค่ะ ใครดูจบก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูจบ ใครอยากให้เราสอนอะไร เม้นบอกได้ เราจะทำใน YouTube เท่านั้น ใน TikTok เราจะไม่ทำนะคะ ใครอยากให้เราสอนอะไรก็เม้นบอก เสร็จแล้ว <coughs> บ๊ายบาย